ขอใหม่ดิ
วิ่งมา
사랑해요 고마워요 따뜻하게 나를 안아줘
เฮ้ยมองไปนี่เร็วตามหลักทฤษฎีเขาบอกว่าถ้าเกิด
เออตกหลุมรักกันนะเว้ย
มันก็แค่ทฤษฎีมันไม่
เกินแปดวิระวังนะ
มองหน้ากันเกินสามสิบวิจะจำกันได้ตลอดชีวิต
โอเคประคองประคองตัว
โฟกัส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 
เย้โบกมือนักร้อง
โฟกัสโฟกัส
อืมถ่ายยังเนี่ย
อะไร
ยัง
อันนี้คือ
จับอุ้มปะ
อุ้มอะไร
รับรับ
รับรับ
มึงยืนยืนยืนแขนนิดนึงไปแล้วแบบเฮ้ยเท่เลยไอ้เหี้ยแล้วแล้วมึงก็มองหน้า
ไม่ได้ไม่ได้กูขอเอากล้องเองถ่ายไว้เป็นที่แบ็คเมย์ที่ระลึก
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
เดี๋ยวเขาส่งลงห้องให้
แบบแบบจิ้วแบบ
หยอกหยอก
ส่งลงเลยส่งลงเลยอยากดู
หยอกหยอกหยอก
ไม่ต้องถ่ายกับแคปใน YouTube ได้เปล่า
เออไปดู
เออไปดู
ไปดูนะ ไปปั่นวิวด้วย
วิวนี้ประมาณสิบล้าน
เย็ดบิว
เดี๋ยวแล้วล้มมาเลยเหรอ
ลม
ทิ้งตัวไง
เออลองลองซ้อมดูลองซ้อม
แล้วถ้ากูจับไม่ทันอ่ะ
เอาก็เพื่อนก็จิบ
เออคิวแล้วคิม
เดี๋ยวล้มมาเสร็จต้องมองหน้า
มองมองมองคิมไม่ต้องมองกล้องมึงจะมองอะไรมึงจะแบบประคองตัวแบบ
ตาราง
อะไรอย่างเงี้ยเหรอไอ้ย่าอะไรมึงจะแบบพรีเซนเตอร์อะไรเหรอ
มันถ่ายอันนี้ค่อยมา
โอเคโอเคเอาใหม่
ถ่ายอยู่หรือเปล่า
คือสัตว์
เออ
เรียบร้อย
มึงลองซ้อมดูก่อนก็ได้อะกูจะนับสามสองหนึ่งเป็นสัญญาณนะสามสองหนึ่ง
ตัวละครใน อาร์ วี
จิ้วจะมองกล้องทำไมไอ้เหี้ย
กินข้าวกับ
มึงมองกล้องทำไมจิ้ว
ทำไมทำไมทำไมชับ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 
โอเค cut cut cut
ห้ามยิ้มห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
ได้ได้
ยิ้มเมื่อเปล่าแห่งแมนยู
เฮ้ยชื่อนี่เป็นอะไรกับฉี่วะ
ซ้อมยัง
ชอบมากอยากเล่นมาก
ลองซ้อมใหม่ได้
ตัวตัวฉี่ใช่ไหม
อยากเล่นมาก
สามสองหนึ่ง action
บักส้มติงมาคาคอมา
ข้างบนมันประมาณนี้เอาเลยว่าเราไง
เพราะว่าเขาสูงแล้วเนี่ย
อะไรกับคิวอะ เยอะอยู่ไหมเนี่ยยิ้มหน่อยนะจริงเหรอไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
แฟนอีกแล้วมึงก็ชี้มาหน้าข้างหน้า
อ่าอะไรนะ
มึงมึงอย่ามายุ่งกับแฟนกูอีกเออ
มึงอย่ามายุ่งกับแฟนอีก
ยี่มันเชี่ยเองต้องจำไว้ ดูหน้ามัน หน้าแบบปล่อยกูไปเถอะ หน้ามันดี
เอ็มรู้สึกยังไงที่ได้มาเป็นตัวร้ายในการถ่ายทำครั้งนี้ครับ
ไม่อย่ามาเกาะความดังกู
อ่ารู้สึก
เป็นนางเอกก็ไม่อยากเป็นตัวร้าย
ขอก่อนเลยฟิวเดินออกมาขอกินเดินเดินมาเดินมาสามสองหนึ่งไป ไปอยู่เฮ้ยทำอะไรอยู่ ต้องวิ่งหน้าตรงมาเลย ไม่ไม่มองกระเป๋าไม่มองอะไร
ไม่ก็
มองกล้องเหรอ
อารมณ์เหมือนมึงเห็นกูแล้วก็แบบวิ่งมา
Vội vàng em đến đây rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn trong lòng anh.
จิวไม่สนใจ ปิดเกม ไหนก็ผู้กำกับ
เอาไม่ใช่เหนื่อยกับนักแสดงเหรอพูดกำกับเป็นอะไร
ผู้กำกับด้านไหนเป็นนักแสดงตอนนี้
อะไร
ดูมัน
พอมาสัมภาษณ์แบบนักแสดงอ่า cover เอ็ม วี ครั้งนี้ครับ นี่ครับนางเอก เอ็ม วี รู้สึกไงครับ ที่แบบได้ร่วมงานกับอ่าพระเอกรู้สึกไงบักคิวมึงไหม
เก๊กมากเลยค่ะ
มามาสัมภาษณ์ความความรู้สึกของอ่าตัวร้ายหน่อยครับ รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกอยากเป็นนางเอกค่ะรู้สึกว่าเป็นนางเอกก็น่าจะเหมาะกว่านี้
รู้สึกสวยค่ะ
รู้สึกว่าหน้าตาก็ดีไม่ได้เป็นนางร้ายเลยค่ะ
ครับ โอเคครับรู้สึกไงครับ
รู้สึกแบบว่า เออ ก็แบบ อืมดี
ว้าว นี่คือสุดยอดดีไซเนอร์ของเรา
อ๋ออันนี้อันนี้หน้าปกคลิป
ไม่ได้ค่ะ เก๋นะมึง
คนก็จะแบบอีหยังปะจิวใช่ไหม จิวอ่ะ อันนี้
อ่านางนางเอก เอ็ม วี ถูกว่าภาพใคร
วาดกู
เหมือนเลยอ่ะไอ้เหี้ยแบบเฮ้ย
เหมือนมึงอ่ะ
คือมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้สึกยังไงบ้างครับ
เหนื่อยครับกูเล่นไม่เป็นกูไม่ควรเป็นพระเอก
สัมภาษณ์นางเอกของเรื่องหน่อยครับ รู้สึกยังไงครับหันหน้ามาหากูด้วย
ค่ะ รู้สึกว่าพระเอกที่เก๊กมากค่ะ
โอเคครับ
รู้สึกชอบเกมของเนี้ย
ค่ะ อยากได้เจพี่เป้มากเลยอู้ ดูหน้าใหญ่ดูหน้ามัน
สัมภาษณ์นักแสดงหน่อยครับ
ว่าไงคะ
อ้าวคุณไอครับโอ้ยอย่าเพิ่งมันย้อนแสงไปครับ
ไม่คะ
รู้สึกยังไงครับที่รับบทอ่าเพื่อนนางเอกครับ
เอ่อขอบคุณสำหรับคำถามค่ะโอ้ยไม่ใช่นางงามรู้สึกเอ่อรู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ที่เพื่อนเอ่อเชิญมาให้เล่นอืม
โอเคครับ
นี่เป็นครั้งแรกค่ะ ถ้าถ้าไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะ
รู้สึกยังไงครับที่เป็นตากล้องตากล้องที่แบบอันนี้รู้สึกยังไงครับครับ
คนรอไปเลือกกันเอา แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ทำให้ไงมึงกูถ่ายไม่เป็นทำท่าสวยๆกู
เอาไปสัมภาษณ์ไปกูดูรูปให้มันก่อน
อ่าครับวุ้นเส้นรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับบทตัวร้ายนะคะในครั้งนี้ค่ะ
ครับ รู้สึกยังไงครับเอ็ม
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มารับบทเล่นคู่กับครีมแล้วก็จิวค่ะ แบบดีใจมากๆเลยค่ะ
ทุกๆ อย่างคือดิวโด อยู่ที่คุณจะจินตนาการ ไม่ว่าจะเล็ก จะมีหนาม หรือว่าจะใหญ่